สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้มา ตัดท่อนพันธุ์ อ้อยยามเช้านะครับ พอดีมี คนสั่งเข้ามา จริงๆแล้วผมจะทยอยส่งให้นะ <laughs> ว่าสั่งเข้ามาพร้อมกันหลายคนแล้วผมทำไม่ทันนะมัน ต้องทำงาน อย่างอื่นในสวนด้วยนะครับ เมื่อวานก็ กู้มันสำปะหลังกันนะครับ ก็ เสร็จแล้วแหละนะวันนี้ผมก็ จะตัดเคลียร์งานตัดท่อนพันธุ์แล้วก็จะ เคลียร์งานตัดท่อนพันธุ์บางส่วนนะฮะอาจจะจัดส่งให้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่า จะให้ตามคิวนะครับ ส่วน อ้อยล้มนะครับ ปัญหาอ้อยล้ม ในแปลงนะผมก็จะ พยายามมาแก้ไขในช่วง บ่ายๆของวันเนี้ยนะครับ บ่ายๆเย็นๆของวันนี้แหละ ก็ ท่อนพันธุ์โดยปกติผมจะแช่น้ำยาถูกไหมแช่น้ำยาเร่งรากหนึ่งคืนเนี่ยแต่มันจะมีบางเจ้าที่บอกว่าไม่ต้องแช่ก็ได้ส่งไปเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผม ตัดส่งให้ก่อนเลยก็ได้นะครับ <laughs> รีบอยากได้ไวก็ ไม่ได้แช่น้ำยาให้นะ โดยปกติต้องแช่หนึ่งคืน ถ้าเป็นผมนะ จะแช่น้ำยาเร่งรากให้ อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งครับ วันนี้ก็สั่งทุกพันธุ์ครับ มี อ้อยแดงยักษ์ มีสายน้ำผึ้ง มี เมอรี่ชาร์ต สุพรรณ50นะครับมีทุกพันธุ์เลย ช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าจะต้องให้ตามคิว ช้าหน่อย แต่ว่า ได้ทุกคนนะครับ ได้ตามคิวแล้วก็คัดต้องคัดนะครับ ต้องคัดลำคัดเลย เดี๋ยวเกิดเป็นแมงเป็นอะไรเงี้ยนะครับอ้อยผมไม่ได้ ฉีดสารฉีดอะไรมันแมงมันเยอะครับมันแมงมันเจาะ เดี๋ยวกองมันนี่ก่อน นี่7:30นะครับเนี่ย <laughs> 7:30มีแดดบดเมื่อกี้แดดกำลังเปรี้ยงเลย7:30ตะวันขึ้นไปสูงแล้ว หน้าเนี่ยครับหน้ามันกึ่งๆหน้าร้อนก่อนเข้าหน้าฝนนะครับ นี่ก็ แดงยักษ์นะครับนี่แดงยักษ์ สิงคโปร์หมดแล้วนะครับ สิงคโปร์ตัดหมดแล้ว ก็คือรอถ้าใครอยากได้ก็รอฤดูกาลหน้านะครับ หมดแล้วเกลี้ยงแล้วสิงคโปร์เพราะว่าผมมีน้อยครับมันไม่ได้มีเยอะอะไร สิงคโปร์โบราณนะครับ สิงคโปร์พันธุ์โบราณ มันจะไม่ค่อยใหญ่มากครับ ของผม มันไม่ค่อยสมบูรณ์ มันปลูกแล้วได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ มันขาดน้ำแล้วก็ ดินตรงนั้นเป็นดินทราย <laughs> ตรงที่ผมปลูกอ่ะ มันเป็นท้ายไร่ฮะท้ายแปลง มันเป็นกึ่งๆดินทรายหน่อย มันก็เลย ลำไม่ใหญ่ ก็มีป้องยาวป้องสั้นบ้างครับเขาไปก็บอกเออได้เอาไปทำพันธุ์เฉยโอเคก็ได้ บอกอ้อยผมไม่สวยนะอ้อยสิงคโปร์ อ้อยอื่นก็พอได้อยู่แต่อ้อยสิงคโปร์มันไม่สวย ดูแลยากครับมันขาดน้ำไม่ได้เลยอ้อยสิงคโปร์นะครับ ส่วนแดงยักษ์นี่ จริงๆแล้วอ่ะ <laughs> มันมีแต่ลำใหญ่แต่ผมจะคัดลำที่มันไม่ได้หนักมากไม่ใหญ่มากให้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพื่อนๆจะเสียค่าขนส่ง เยอะ นะครับถ้ามันหนักนะอย่างเงี้ยอย่างเช่นลำเนี้ย อย่างเงี้ยเพื่อนๆดูผมกำไม่มิดอย่างเงี้ย เราคิดดูอะลำหนึ่งอะน้ำหนักเท่าไหร่ นี่แค่อ้อยยังไม่ได้แก่นะครับอ้อยยังไม่ถึง ไอ้15 ป้องเลยนะครับมัน น้ำหนักมัน เนี่ยนะ3 โล3 โลต้องมีครับ3 โลกว่าต้องมีเนี่ยลำเนี่ยนะครับ มันมีขนาด ที่ใหญ่ ผมก็เลยหาเอาที่มีขนาดพอเหมาะแล้วกัน <laughs> คนที่สั่งจะได้ไม่เสียค่า ส่งแพงนะครับ มันโดยกรรมพันธุ์ของมันเขาใหญ่อยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวนะเราไปปลูกมันใหญ่อยู่แล้ว แต่ในหนึ่งกอมันจะมีขนาดลำที่แตกต่างกันไปอันนี้สารน้ำผึ้ง เดี๋ยวไปตัดต่อครับก็ทักทายยามเช้า นี่ ก็ใครที่อยากได้อ้อยแดงยักษ์ก็ ใครที่อยากได้อ้อยสิงคโปร์ก็ตอนนี้หมดแล้วนะครับหมดฤดูกาลแล้วเพราะว่าผมมีน้อยส่วนใครที่อยากได้อ้อยแดงยักษ์ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่มันจะมีอยู่2โซนนะครับโซนที่ผม ตัด เกือบหมดด้านนู้นนะกับโซนที่อยู่ด้านนี้ก็จะเล็มตัดเหมือนกันนะครับกอไหนที่มันใหญ่ไปผมก็ตัดออก ตัดแต่งๆออกไปนะครับ โอเคก็ยังพอมีอยู่ฮะ โอเคครับทักทายยามเช้าครับสวัสดีครับ